สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vine O Grow นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2567 นะครับผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมตลอดปีที่ผ่านมาครับ เพื่อเป็นการตอบแทนทุกท่านนะครับ ผมได้ทำการรวบรวมคลิปวัดต่างๆ ที่ผมได้ไปถ่ายทำนะครับ แล้วก็นำมา ลงไว้ในช่องนะครับผม เพื่อเป็นการเริ่มปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคลนะครับ ตอบแทนพี่ๆทุกท่านที่คอยเข้ามาติดตามรับชมกันตลอด สำหรับคลิปแรกนะครับ ก็เป็นวัดรางหมันนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับสำหรับวัดรางหมันปัจจุบันก็มีผู้คนมากมายนิยมกันมาท่องเที่ยว และก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ลำดับถัดมาก็เป็นการกราบขอพรหลวงพ่อกวยนะครับ แห่งวัดโคสิตารามนะครับผมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ผมก็ได้มีโอกาส เดินทางไปกราบไหว้ขอพรต่อหน้ารูปเหมือนและก็สรีระของท่านนะครับ ผมวัดโคสิตารามปัจจุบัน ผู้คนก็นิยมไปกราบไหว้กันมากมายนะครับ สำหรับคลิปที่ 3 ครับผมก็เป็นการ ไปกราบไหว้ขอพรองค์หลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม อีกหนึ่งพระเกจิรุ่นเก่าที่โด่งดังมากๆนะครับผม มากันที่อีกหนึ่งวัดครับผมในจังหวัดนครปฐมนั่นก็คือ วัดสามงามนะครับผมเป็นการกราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อเตคงทองครับ สำหรับคลิปกราบไหว้พระเกจิอาจารย์ก็มีประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่บอนสีนะครับผมเป็นบอนสีชื่อมงคลที่ผมนำมาฝากพี่ๆนะครับ สำหรับปีพุทธศักราช 2567 นะครับก็เป็นปีมะโรงครับผม ผมก็นำบอนสีชื่อพญามุจลินนะครับ ซึ่งพญามุจลินคือพญานาคผู้มีฤทธิ์นะครับ ก็นำบอนสีที่สอดคล้องกับปีนักษัตรนะครับ ผมมาให้รับชมกันครับ เผื่อบางท่านจะถือเป็นเคล็ดนะครับในการเริ่มต้นปีใหม่ ให้ราบรื่นนะครับผม มากันที่บอนสีอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเป็นมงคลนะครับ นั่นก็คือบอนสีที่มีชื่อว่าดารานพรัตน์นั่นเองครับผม ก็คือรัตนะทั้ง 9 นะครับผม มาชมความสวยงามของบอนสีกันเพลินๆนะครับผมอย่าถือว่าเป็นเรื่องงมงายนะครับ ความตั้งใจของผมก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง Vine O Grow นะครับผมก็ อยากจะให้ทุกท่านเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและก็ผู้ติดตามใหม่นะครับ ผมที่ คอยมาดูคลิปตลอดนะครับ ผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ผม ก็หวังว่าในปี 2567 นะครับ จะยังได้รับการตอบรับจาก ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ครับผม